สวัสดีครับพบกับผมบอสพอจากช่องบอสพอ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้บอสพอก็จะมาพูดถึงสัตว์เลี้ยงในเกม Mu Classic นะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงในเกม Mu Classic นั้นมีอยู่ด้วยกัน 3 สีนะ มีสีม่วงนะครับ สีม่วงก็มีทั้งหมด 12 ตัวนะครับ 12 ตัว และก็สีส้ม สีส้มมีทั้งหมด 9 ตัว ส่วนสีสุดท้าย คือสีแดงนะครับ มีทั้งหมดคือ 9 ตัว สำหรับความแตกต่าง ของสัตว์เลี้ยงแต่ละสีนั้น นั่นก็คือเรื่องของ skill นะครับ เรื่องของ skill ซึ่งถ้าหากว่าเป็นสี มีไหมสีม่วงถ้าเป็นสีม่วง จะมี skill ที่ติดตัวอยู่ skill passive 1 skill นะครับ สำหรับ skill จะมี1 skill ส่วนสีส้มจะมี skill passive ติดตัวอยู่2 skill และก็สีแดง จะมี skill passive ติดตัว2 skill บวกกับ skill ที่จำเพาะกับสัตว์เลี้ยงสีแดง ในแต่ละชนิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู skill นะ skill ของสัตว์ เลี้ยงว่ามันมี skill อะไรบ้าง อันนี้เป็น skill ของ skill passive นะครับ สัตว์เลี้ยงที่ จะได้ก็คือทั้ง 3 ชนิดนั่นแหละนะ skill passive เป็น skill เบื้องต้นนะครับ skill แรกก็คือ skill สังหารขั้นต้น เลเวลสูงสุดก็คือเลเวล1นี่แหละครับ เมื่อปล่อย skill สัตว์เลี้ยง มีโอกาส 10%ที่ทำให้เกิดสังหาร และเพิ่ม damage skill 50%อันนี้ก็ เพิ่ม ตรงๆก็คือ damage skill นะครับ skill ที่ 2 คือโทสะขั้นต้น เลเวลปัจจุบันคือเลเวล1เมื่อปล่อยสังหาร อันนี้ก็เพิ่ม damage skill อีกนะครับ ถ้ามี2 skill นี่ก็ damage skill เป็น 100%เลยนะ และก็เลเวลปัจจุบันคือเลเวลไม่ใช่ แข็งตัวขั้นต้นนะครับเลเวลปัจจุบันคือ 1 เมื่อถูก damage สังหารจะลด damage skill 50%อันนี้ก็ ช่วยในการลด damage skill เดียวกับ skill ถัดไปก็คือร่างวิญญาณขั้นต้น เลเวลปัจจุบันคือเลเวล1เมื่อปล่อย skill สัตว์เลี้ยงมีโอกาส 10%ที่จะ อันนี้น่าจะอัญเชิญเจ็ดภูตมหัศจรรย์นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงนะ เพื่อนคนไหนเคยเจอก็แจ้งให้ทราบด้วยนะครับว่า skill นี้เป็นยังไงนะ และต่อไปเป็น skill combo ขั้นต้นนะครับ คือเมื่อปล่อย skill สัตว์เลี้ยงมีโอกาส 5%ที่จะปล่อยอีกครั้ง ปล่อย skill สัตว์เลี้ยง ซ้อมซ้ำสองครั้งก็ combo กันนะครับ และเมื่อปล่อย <coughs> เป็นครั้งที่2 damage ของสังหารจะเป็น 25% ของค่าเดิม อันนี้ skill combo นะครับ ต่อไปเป็นโชคขั้นต้น มีโอกาส 8% ที่จะภูมิคุ้มกัน damage สังหารจาก skill สัตว์เลี้ยง ก็น่าจะมีโอกาส 8%ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันต่อ damage สังหารจาก skill สัตว์เลี้ยง skill สัตว์ไปก็คือโต้กลับขั้นต้นนะครับ เมื่อตัวละครถูก Attack มีโอกาส 10%ที่สัตว์เลี้ยงจะโต้กลับ damage จากการโต้กลับคือ 25% ของ damage ที่สัตว์เลี้ยงของ damage ของตัวละคร และก็เมิน defense ไปด้วยนะครับ cooldown 30 วินะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับโจมตีใกล้นะ ไหน skill ถัดไปปราการขั้นต้น ตรงนี้สร้างภูมิคุ้มกัน damage ตอบโต้ของสัตว์เลี้ยงขั้นต้นนะครับ ต่อไปก็ AGI ขั้นต้น เมื่อปล่อย skill สัตว์เลี้ยงมีโอกาส 5%ที่จะเพิ่ม speed ให้ตนเอง 8%อันนี้ก็เพิ่ม speed นะครับ สายต้องการความเร็วในการโจมตีนะ ก็เลือกใช้ได้นะครับ AGI ขั้นต้น ต่อไปผันผวนขั้นต้น ขณะปล่อย skill สัตว์เลี้ยง damage จะผันผวน อันนี้ก็คือค่า damage นะครับ จะผันผวนระหว่าง 85%ถึง 115%นะครับ skill ถัดไปก็คือผู้อารักขาขั้นต้น เมื่อตัวละครถูกโจมตีจะมีโอกาส 1%ที่สัตว์เลี้ยงจะบล็อก Attack ให้กับเจ้าของ 1 ครั้งนะ skill ถัดไป skill ที่ 12 ผนึกแช่แข็งขั้นต้นนะครับ ขณะปล่อย skill สัตว์เลี้ยงมีโอกาส 5%ที่จะลด speed ของศัตรูลง8%นะอันนี้เอาไว้ลด speed ของศัตรูนะครับ skill ถัดไปหัวใจปีศาจขั้นต้น อันนี้ก็จะเพิ่ม damage skill ของสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอีก 10%นะ skill ถัดไปต้านทานคาถาเวทขั้นต้นนะครับ damage skill สัตว์เลี้ยงที่ได้รับลดลง 10%เมื่อกี้เพิ่ม damage 10 อันนี้คือลด damage 10 นะ เอาไว้หักล้างกันนะครับ skill ที่ 15 น่าจะเป็น skill สุดท้ายหลบหลีกขั้นต้น เมื่อถูกสัตว์เลี้ยง Attack ด้วย skill มีโอกาส 5%ที่จะหลบหลีก skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ skill ทั้ง 15 skill นี้ก็คือสุ่มนะ สุ่มนะครับ ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เป็น skill ที่สุ่มมาให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ต่อไปเป็น skill ของสัตว์ เลี้ยงสีแดงนะครับ เป็น skill เฉพาะตัว อันนี้สัตว์เลี้ยงเทพนักยิงธรรมชาตินะครับ มี skill ที่ชื่อว่าหนามไม้นะ ปล่อยหนามพิษ สร้าง damage skill 480%แก่เป้าหมาย และทำให้เป้าหมายติดพิษเป็นเวลา 3 วิ ติดพิษทุกวินาทีจะสร้าง damage นะครับ เพิ่มเติมแก่เป้าหมายอีก 110%เลยนะครับ นี่ก็สาย skill เอามาใช้นะครับ ต่อไปก็ วิญญาณไฮเดรนเยียเถาวัลย์ผูกมัด อัญเชิญพุ่มไม้หนามในพื้นที่เป้าหมาย สร้าง damage skill อีก 240%ต่อเป้าหมายภายในพื้นที่เป้าหมายทุกวินาที และพันติดกับเป้าหมาย ลดความเร็วโจมตีกับความเร็วเคลื่อนที่ลงอีก 10%เป็นเวลา 30 เป็นเวลา 3 วิ cooldown 30 วิ อันนี้ก็เหมาะมากนะสำหรับ นักธนูนะครับพลธนูนะ ก็หาใช้เลยเด้อ ต่อไปเจ้าหญิงฮูล่านะครับ มีพลังแห่งป่าไม้ ครอบครองพลังแห่งป่าไม้ และรักษาตัวเองฟื้นฟู attack เท่ากับ 160%ของ HP และเพิ่ม speed อีก 10%เป็นเวลา 3 วินาที cooldown 30 วิ น่าจะเหมาะกับ นักดาบนะ นักดาบเวทนะครับ ไว้เพิ่ม speed เพิ่ม Attack นะครับ ตัวต่อไปวิญญาณหิมะรุ่งอรุณ โล่เทวทูตกลายร่างเป็นนางฟ้าและเกาะติดกับเจ้าของสร้างโล่ให้กับผู้เล่นเท่ากับ 7%ของ HP สูงสุดของผู้เล่น ช่วงที่มีโล่อยู่ต้านทาน damage skill 20%เป็นเวลา 30 วิเป็นเวลา 30 วิ cooldown 30 วินาทีนะครับ อันนี้ก็ช่วยป้องกัน ตัวต่อไป Red Collar นะวิญญาณน้ำแข็ง เปลี่ยนสภาพอากาศในพื้นที่เล็ก อัญเชิญลูกเห็บ Attack ศัตรูทุกวินาที สร้าง damage skill อีก 240%แก่ศัตรูเป้าหมายในพื้นที่ ทุกครั้งที่ลูกเห็บ Attack ศัตรูมีโอกาส 30%ตรึงร่างเป้าหมาย 1 วิ เป็นเวลา 3 วิ อันนี้ก็ พลธนูเนาะ เอาไว้ตรึงเป้าหมายนะครับ ไม่ให้เข้าใกล้แล้วก็ จัดการซะ ตัวต่อไปกอบลินทะเลลึก หิมะตก เปลี่ยนสภาพอากาศในพื้นที่เล็กอัญเชิญเกล็ดหิมะ Attack ศัตรูทุกเวทีสร้าง damage skill 240%แก่ศัตรูเป้าหมายในพื้นที่ และเจาะเกราะเป้าหมายเป็นเวลา 3 วิ cooldown 30 วิ เจาะเกราะ defense ลดลง 5%นะ เจาะเกราะด้วยนะครับ เหมาะตัวไหนก็ลองดูนะ และตัวต่อไปเพลิงมังกรพิพากษา ไฟพิพากษา รวบรวมเปลวไฟเพื่อใช้ไฟพิพากษาใส่ศัตรู สร้าง damage skill 480% ทุกครั้งที่สูญเสีย HP สูงสุด 8% damage skill จะเพิ่มอีก 10% cooldown 30 วินะ อันนี้เพิ่ม damage skill ตัวต่อไปกอร์ดอนจูเนียนะครับม้าอัคคีเปลวเพลิง เรียกพลังเปลวไฟมาสู่คทา แล้วปล่อยเปลวไฟไปยังพื้นที่เป้าหมาย ทุกวินาทีจะสร้าง damage จาก skill 240% ไปยังเป้าหมายในพื้นที่ และเผาไหม้เป้าหมายสร้าง damage จาก Attack 55% ทุกวินาที ต่อเนื่อง 3 วินาที cooldown 30 วินะ สาย skill ทั้งหลายก็เลือกใช้ไปนะครับ ตัวสุดท้ายตอมันจูออนไฟ ตัวนี้มี skill ที่ชื่อว่าไฟไล่ล่านะครับ ใช้ไฟไล่ล่าสร้าง damage skill 480%ต่อศัตรู พร้อมทั้งสร้างเอฟเฟกต์ไล่ล่าแก่ศัตรูสะสม 3%ของ damage ที่ได้รับภายใน 3 วินาที ภายใน 3 วินาทีเมื่อสิ้นสุดจะได้รับ damage เพิ่มเติมจาก damage ที่สะสม cooldown 30 วินะครับ อันนี้ก็สร้าง damage จาก skill นะครับ โอเคหมดแล้วสำหรับ skill ของสัตว์เลี้ยงนะครับ skill ของสัตว์เลี้ยง ชื่นชอบตัวไหนเหมาะกับตัวเราก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ ลองเลือกใช้ดู โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้ก็พอคงจะพอมีประโยชน์บ้างนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ามารับชมกัน วันนี้ก็สวัสดีครับ